ต่อไป สำโรง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สำโรง Interchange with MRT Yellow Line. Doors will open on the right hand side of the train. สำโรง ประตูรถจะเปิดด้านขวา สำโรง Doors will open on the right hand side of the train.
นี่คือ บรรยากาศช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ หลังโรงเรียนเลิก ที่สถานี BTS สำโรง มีทั้งรถมุ่งหน้าไปคูคตแล้วก็รถมุ่งหน้าไปเคหะครับ ช่วงนี้ บ่ายๆวันนี้ แสงแดดชัดเจนนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางสกายวอล์คครับเพื่อที่จะไป สังเกตการณ์นะครับว่าวันนี้ วันศุกร์ นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดวันนี้วันศุกร์แล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับ ที่สถานีจุดเชื่อมต่อระหว่างสีเขียวกับสีเหลืองนะครับวันนี้ วันนี้ก็ออกมาทางออกที่3นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเลี้ยว ไปทางสกายวอล์ก ของ MRT สายสีเหลืองนะครับ อันนี้ถึง ทางเข้า MRT สายสีเหลืองเดินเข้าสกายวอล์กเข้ามาครับ ก็ บนสกายวอล์กก็ไม่ ค่อยมีผู้โดยสารมากเท่าไหร่นะครับวันนี้ การสัญจรไปมาก็เบาบางนะครับ อันนี้คือสถานีสำโรง MRT สายสีเหลืองครับ เราจะลองเข้าไปในตัวสถานีนะครับเพื่อที่ไปดูว่ามีผู้โดยสารอยู่ ข้างในนั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ และนี่คือสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็มีผู้โดยสารสัญจรไปมานะครับที่ MRT สีเหลือง
นี่ไม่คิดนี่มันจะไม่ใช้ได้ค่ะไม่ติดค่าโดยสารได้เลย กดตั๋วก่อนได้เลยนะคะท่านใดไม่มีตั๋วกดตั๋วก่อนได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้กด ไม่ได้กด
ไม่เป็นไรค่ะใช้ได้
นั่นแหละ
ยัง
เดี๋ยวเราจะลอง ขึ้นไปบนสถานีดูนะครับว่ามีผู้โดยสารมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะไป ดูครับว่าวันนี้ก่อนถึงวันหยุด นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็คือตั้งแต่วันจันทร์มาก็คือเปิด 23 สถานีแล้วก็ขยายเวลาเพิ่มนะครับ จาก 2 ทุ่มไปเป็น 3 ทุ่ม ตอนนี้ก็ใช้มาแล้วตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันนี้คือวันศุกร์ก็คือ เข้ามาวันที่ 5 แล้วก็มาดูสถานการณ์กันว่า มี ผู้โดยสาร มาทดลองใช้หรือมีพี่น้องมาทดลองใช้กันมากแค่ไหนครับ ก็มีผู้โดยสารรออยู่นะครับบน ชานชาลาก็ ถือว่าไม่มากนะครับแต่ก็ ถือว่าก็มีคน พอสมควรนะครับ อันนี้เหลือเวลาอีก5 นาที นะครับรถก็จะเข้า เท่าที่ผมเดินดูนี้ก็น่าจะมี พวกผู้หลักผู้ใหญ่มาลองใช้ นะครับดูจากการ แต่งตัวแล้วก็น่าจะ เป็นผู้ที่มาทดลองใช้นะครับ MRT สีเหลืองก็คือ เป็นระบบรางเดี่ยว ที่ถือว่าเป็นของใหม่สำหรับทุกคนนะครับสำหรับพี่น้องทุกคน ถ้ามีโอกาสก็ ออกมาใช้กันนะครับ วันนี้ก็เข้าไปวันที่ 23 แล้ว จนถึง 3 กรกฎาคมนี้ก็ ถ้าตามข่าวก็คือ เขาจะเก็บค่าโดยสารนะครับ นั้นใครยังไม่ใช้โอกาสนี้ก็ ออกมาใช้โอกาสนะครับ วันหยุดนี้ก็ออกมาได้เลย เอามาลองสัมผัสดูนะครับ เราถ่ายย้อนไปนะครับก็จะเห็นผู้โดยสารก็เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะเวลาตัวนี้ก็เหลืออีกประมาณ3 นาที ที่จะมีรถไฟเข้ามา ถ้าใครมายืนรอรถไฟนะครับช่วงที่ไฟแดงขึ้นเนี่ยเขาก็จะสับรางนะครับถ้าเกิดว่าใครมายืนรออยู่จุดตรงนี้นะครับ เขาจะมีการสับรางเพื่อให้รถไฟเข้า ครับเข้ามาเทียบชานชาลาที่มีผู้โดยสารรออยู่ สังเกตจากไฟได้นะ ถ้าเป็นสีแดงปุ๊บเขาจะสับราง ก็คือเท่าที่สังเกตนะครับสัญญาณก็จะมีสัญญาณไฟสีแดง ถ้าสีแดงเกิดขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะสับรางนะครับเพื่อที่ให้รถเข้ามาที่นี่สถานีสำโรง แล้วตอนนี้รถไฟก็กำลังเคลื่อนขบวนเข้ามาจอดที่ชานชาลาสถานีสำโรงนะครับช่วงนี้ เขากำลังเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่า รางที่เขาสับก็คือรถก็จะเลี้ยว เข้ามาเทียบชานชาลานี้ครับก็พร้อมที่จะรับผู้โดยสารกลับไปนะครับ อันนี้คือสถานการณ์ ช่วงเวลาบ่ายวันนี้ครับ ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็น เดี๋ยวเราก็จะขึ้นขบวนนี้ มุ่งหน้าออกไปทางลาดพร้าวนะครับตอนนี้ก็ ให้ดูนะครับแต่ให้ดูสถานการณ์คนช่วงที่คนสัญจรเปลี่ยนขึ้นลงนะครับ ก็จะให้เห็นว่าณที่นี่นะครับสถานีนี้นะครับ ว่ามีคนมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวจะไปที่หัวขบวนนะครับเดี๋ยวไปดูวิวหัวขบวนตอนรถออก ว่าเป็นไง
สถานีต่อไป ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ขอบคุณค่ะ Attention please. As Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas, MRT Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system as recommended by the Ministry of Public Health. Thank you for your cooperation.
ครับแล้วนั่นก็คือ รถออกจากสถานีสำโรงออกมาแล้ว แล้วก็ มุ่งหน้าตอนนี้กำลังจะเข้าจอดที่ สถานีทิพวรรณ
สถานีต่อไป ศรีเทพา Next station ศรีเทพา
แล้วก็รถก็จะมุ่งหน้าเข้าศรีเทพา ช่วง นี้นะครับ ก็คือ อยู่ในช่วงประมาณ กิโล1กิโล2ก็คือศรีเทพาก็จะอยู่ เกือบถึงกิโล4นะครับ เทพารักษ์กิโล4แล้วก็จะเลี้ยวไปศรีดาษ วันนี้ก็แสงแดดจัด ก็จะเห็น บรรยากาศ ชัดเจนครับของชุมชน ที่อยู่ริมถนนเทพารักษ์
ศรีเทพา ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านใน ขบวนรถไม่มีบริวารบริเวณประตู ไม่มีโดยสาร และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area. Do not lean against stanchions and hold.
นี่คือสถานีศรีเทพานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู รถขึ้นเนินกันนะครับ ดูรถขึ้นเนิน เนินนี้สูง ประมาณ17 เมตรนะครับ เนินนี้จะสูง 17 เมตร อันนี้เราก็จะมาดู วิว นะครับของรถเวลาขึ้นเนินนะครับ จะเห็นว่าเขาไต่ขึ้นไปนะครับยกระดับขึ้นไป เพราะว่า มี ทางยกระดับข้ามแยก ศรีเทพาอยู่นะครับ เดิม อันนี้เขายกระดับขึ้นไปประมาณโดยประมาณนะครับ 17 เมตร หรืออาจจะมากกว่านั้น เอาละเดี๋ยวเราก็จะเห็นเขาวิ่ง ผ่านในระยะไกลๆนะ จะเป็นวิวอีก มุมหนึ่งนะครับ ตอนนี้รถก็เข้าไป เลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์ไปแล้วนะครับแล้วก็มุ่งหน้าแล้วก็จะ ลงเนินเข้าศรีด่านนะ ลงเนินเข้าศรีด่าน ครับนั่นก็เป็นการรายงาน สถานการณ์นะครับวันนี้วันศุกร์จาก สถานีสำโรง มาศรีเทพานะครับแล้วก็มาดู รถ ที่ ขึ้นเนินนะครับโค้งแรก ในช่วง สถานีศรีเทพาถึงศรีด่านนะครับ เลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ